พบกันอีกแล้วนะครับในเรื่องราวของการดูแลคนไข้ คนไข้ติดเตียงนะครับ แผลกดทับหายได้ในคลิปนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวของการดูแลอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องกระจุกกระจิกแต่ว่ามีความสำคัญถ้าหากว่าเราสามารถทำได้ก็จะทุเลาในการเกิดแผลกดทับ นะฮะคลิปนี้เฉพาะ แผลกดทับของคนไข้ที่อายุเยอะและเป็นอัลไซเมอร์ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ทั้งในเรื่องของการพลิกตัวและก็ในเรื่องของ การ ดูแลตัวเองนะฮะในการที่จะกลับตัวบ้างอะไรเงี้ยฮะเหมือนแม่เฒ่าไม่สามารถที่จะพลิกตัวเองได้เลยถ้าเราไม่ไม่พลิกตัวให้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับแผลกดทับหายได้ถ้าคนดูแลคนไข้มีวินัยนะฮะคลิปนี้เราจะมา บอกวิธี ของการ ดูแลในเรื่องของ สิ่งที่จะช่วยแผลกดทับนะฮะหลังจากที่แผลกดทับหายและไม่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเราจะต้อง ใส่แพมเพิร์ส นะฮะเพื่อที่จะ กัน ผิวสัมผัสกับพื้นนะฮะแล้วเกิดการกดทับ นั่นเฉพาะคนที่คนไข้ที่สามารถดูแลตัวเองได้นั่นหมายถึงว่าคนไข้ที่รู้เรื่องคนไข้ที่ไม่เป็น ประสาทเสื่อมสมองเสื่อมนะฮะแต่สำหรับแม่เฒ่า นะเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ไม่สามารถที่จะพลิกตัวเองได้เพราะเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้แพมเพิร์สไม่ได้เพราะว่าแพมเพิร์สนั้น จะทำให้ เกิดอาการเอ่อเกิดการ หมักแล้วก็จะเกิดการอบ นะฮะคือความร้อนที่ถ่ายเทออกมาจากร่างกายของคนไข้ไม่สามารถที่จะถ่ายเทออกมาได้ดีนะฮะและผมก็มีวิธีในการที่จะ ช่วยไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นนะฮะความร้อนเกิดขึ้นเยอะๆมันก็จะเหมือนกับเราอบ เราอบเนื้อฮะมันก็จะเปื่อยและมันก็จะทำให้เกิดแผลนะฮะแต่ผมมีวิธีนอกเหนือจากการใช้แผ่นรองกันเปื้อน นะฮะมาแทนแพมเพิร์สแล้วเราจะมีวิธีในการที่จะช่วยไม่ให้ผิวสัมผัสของคนไข้ต้องสัมผัสกับพื้น มากเกินไปนะฮะในการรองน้ำหนักของคนไข้ด้วยไปดูวิธีกันครับ นี่เราตัดมาจากแพมเพิร์สนะครับ แล้วเราก็จะตัด ตัดตรงนี้ เป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็พับ ตามแนวของแผลแล้วเราก็จะตัด ตัด ให้มันเป็นรู เพื่อระบายอากาศ นะฮะ ถ้าไม่ระบายอากาศมันก็จะอับ พออับมันจะร้อน นะฮะ อันนี้คือเฉพาะ คนไข้ที่ผอม และติดเตียง แล้วก็ ไม่สามารถที่จะพลิกตัวเองได้ นะครับเหมือนกับแม่เฒ่าเนี่ยนะฮะอัลไซเมอร์ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พลิกตัวเองไม่ได้ ผอม นะครับเพราะอายุเยอะแล้วจะมีหนังหุ้มกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยได้ เพื่อไม่ให้เป็นแผลกดทับเพิ่มขึ้น นะฮะเป็นเป็นตัวช่วย ที่จะรอง รองอตรงที่บริเวณที่เป็นกระดูกกับหนัง ไม่ให้สัมผัสพื้นเพื่อเป็นเพื่อกดกับพื้นที่นอน นะฮะเป็นตัวช่วยอย่างดีแล้วเราตัดให้มีรูแบบนี้มันก็จะระบายระบายอากาศ ไม่ทำให้ร้อนนะฮะแล้วก็ไม่ทำให้เกิดแผล ช่วยได้เยอะครับ นะหลายคนบอกว่าแล้วทำไมไม่ ไม่ใช้แพมเพิร์สไปเลยซะทีเดียวถ้าแพมเพิร์สมันไม่มี ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันมีรูพรุนก็ตามแต่ว่าไม่พอนะฮะ มันร้อนมันอับนะฮะ เฉพาะคนไข้ที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ย ไม่ไม่ควรที่จะใช้แพมเพิร์สควรจะใช้แผ่นรองมากกว่านะฮะเพราะว่าจะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี ช่วยได้ครับแบบนี้ อาจจะผิด อาจจะผิดนะฮะแต่ว่าตามประสบการณ์ที่ดูแลแม่เฒ่ามา สิบเจ็ดปีดูแลคนไข้มา สามารถที่จะทำให้ทุเลาการเกิดแผลกดทับสำหรับคนไข้ที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้หรือว่าเป็นอัลไซเมอร์ ไม่สามารถพลิกตัวเองได้ ช่วยได้เยอะเลยครับ แผลกดทับหายได้ถ้าคนดูแลคนไข้มีวินัยครับ